สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 343 นะ วันนี้ตัว Binance เองนะฮะ ก็ได้มีการเผา Luna Sea ให้กับชุมชนนะ ประมาณ 1,200 อันนี้ไม่รวมที่มีการเผาใน chain นะฮะ ถ้ารวมเผาใน chain ด้วยมันจะตก 1,300 ล้าน Luna นะ แต่ Luna ตัว Binance เนี่ยเผาไป 1,200 ล้าน Luna นะ อันนี้ก็เป็นการเผาที่บางคนก็อาจจะมองว่าน้อยนะ แต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับปริมาณการเทรดด้วย ถ้าปริมาณการเทรดมันน้อยมันก็น้อยตามไปนะฮะ ครั้งก่อนเนี่ยประมาณ 1,600 นะ อันนี้รวมที่เผาใน chain ด้วยนะ เรื่องการเผาเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไปมองว่าจะให้ตัว Binance เนี่ยเผาไปสัก 2 ล้านล้านเลยได้ไหม เขาก็บอกว่าเหรียญที่เห็นอยู่นั่นน่ะมันเป็นเหรียญของผู้ใช้นะ เป็นเหรียญของนักเทรดก็คือพวกที่เราถือกันอยู่ มันไม่ใช่เหรียญของ Binance ทั้งหมดนะฮะ ประเด็นปัญหาก็คือการเผาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตัว Luna Sea เนี่ยมันขึ้นนะ มันอยู่ที่ความสำคัญในเรื่องโปรเจกต์โครงการต่างๆด้วย ฉะนั้นเนี่ยนะฮะราคาที่จะผลักดันไปสู่ 1 บาทของเราเนี่ยหรือตามเป้าหมายของเรามันขึ้นอยู่กับโปรเจกต์หลังจากนี้นะฮะเรามาดูข่าวนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดโดยไม่มีหลักการนะ สำนักข่าวนะ The New Crypto นะฮะก็บอกว่า Terra Classic นะ Developer นะนักพัฒนาเปิดตัว App Chain ก็คืออาจารย์คิมนั่นแหละที่จะขับเคลื่อน AI ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งโปรเจกต์นี้เองเนี่ยผมก็บอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะ เพราะอะไรหลายคนเนี่ยอาจจะตกตะลึงนะเมื่อรู้ว่าห่วงโซ่ Terra Classic เนี่ยอาจจะได้รับนะห่วงโซ่แอปพลิเคชันขับเคลื่อนด้วย AI เป็นครั้งแรกนะในไม่ช้า ซึ่งเอ็ดเวิร์ดคิมก็คืออาจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมรองศาสตราจารย์ผู้พัฒนาด้านโครงการได้เผยแพร่หน้าจอเอกสาร white paper นะก็คือเขาเผยแพร่เอกสารหน้าจอเอกสาร white paper นะซึ่งพูดถึงเรื่อง ห่วงโซ่แบบปัญญาประดิษฐ์เมื่อวันเสาร์นะเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าข้อมูลเฉพาะในปัจจุบันนะเนี่ยล่างขึ้นคิมจะได้กล่าวว่ามันเป็นการ testnet นะซึ่งไอ้การ testnet ตรงนี้เนี่ยการเข้าถึงหรือการเข้าไป test เนี่ยนะฮะ test ระบบเนี่ย มันจะต้องเป็นการส่ง Luna Sea ไป burn ด้วยนะคือต้องส่งไปตามจริงด้วยนะเขาบอกว่า อย่างไรก็ตามผู้ที่จะเข้ามาใช้ testnet ได้เนี่ยจะต้องนะ เป็นผู้ใช้โทเค็น Luna Sea จริงๆแล้วส่งเข้าไป burn นะเข้าไป burn ในธุรกรรมที่ จะเป็นการ test อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญ แต่ไอตัว testnet ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่มันใช้ได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะนำไปสู่อะไรนำไปสู่การเชื่อม ฉะนั้นเนี่ย นะอีกข่าวหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือภารกิจนะ Luna Sea จะไปถึง1ดอลอันนี้สำนักข่าวนี้กล่าวถึง1ดอลนะยังคนเป็นไปได้หรือไม่ เนื่องจากเนี่ยLuna Classic เนี่ยนะผ่านข้อเสนอการ repeg นะ ไอ้ปัญหาเรื่องการ repeg เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อย่างเดียวหรอกนะฮะผมมองว่าการ repeg ไม่ peg เนี่ย ตามแผนนี้มันไปยุ่งกับ Exchange มากเกินไป ผมก็มองว่า โอกาสที่เขาจะช่วยเนี่ยมันก็จะยากหน่อย เพราะว่าถ้าเกิด Binance นะฮะเขาทำตามแล้วรายอื่นเขาไม่ทำตามมันก็จบนะฮะจริงๆไอ้แผน repeg นี่ผมว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆม็อบสัญลักษณ์เฉยๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้นนะมันเป็นเรื่องนี่นะฮะเรื่องการประกาศครั้งใหญ่นะซึ่ง มันจะมีอยู่2ทีมด้วยกันที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะคือทีมของอาจารย์คิมที่ทำไอ้ AI Chain นะฮะ app Chain อะไรของแกเนี่ยอีกอันนึงก็คือทีมพัฒนานะ Luna Sea ซึ่ง พวกนี้เองเนี่ยจะเป็นแม่บ้าน Luna Sea ที่คอยปัดกวาดเช็ดถูนะแต่สิ่งที่จะทำให้ app Chain ของอาจารย์คิมเนี่ยมันทำงานได้เนี่ยมันคือการอัปเกรด IBC ตัวนี้ นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทีม Q2 เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีหน้าที่ในการอัปเกรดพวก Cosmos อะไรต่อมีอะไรเนี่ยรวมถึง IBC ด้วย ซึ่งไอตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่จะเชื่อมต่อระหว่าง app Chain ของอาจารย์คิมเนี่ยเพื่อเข้ามาทำอะไร เพื่อเข้ามา peg นะฉะนั้นเนี่ย peg ได้ไม่ peg ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแผน peg มันผ่านแล้วมันจะทำได้นะ มันต้องอยู่ที่ อาจารย์คิมนะแล้วก็ตัวไอ้ตัว layer 1 Q2 นี่ด้วย อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าอันนี้มันคือระบบความปลอดภัย เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเป็นข่าวดีอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นความคาดหวังของชุมชนได้ก็คือ คนที่เข้ามาพัฒนาเนี่ยนะเป็นนักพัฒนาอาวุโสคนนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าซูเปอร์แมนก็คืออาจารย์คิม แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นนักพัฒนาที่ผ่านประสบการณ์ Cosmos แบบนักพัฒนารุ่นเก่าอะใน Cosmos นะเราก็ไม่รู้ชื่อแซ่นะ แต่ที่แน่ๆเขาจะมาทำโปรเจกต์นี้ให้เรา ฉะนั้นผมก็มองว่าโอเคหนึ่งมีคนที่มีประสบการณ์มาทำงานไอ IBC นะเนี่ย IBC นะอีกอันหนึ่งอาจารย์คิมก็ทำไป ฉะนั้นผมว่าคนที่มาเนี่ย น่าจะเป็นอาจารย์คิมส่งมาช่วยหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่ง อีกสำคัญเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะ ตัวสำนักข่าวนี้นะคือเราเอาข่าวหลาย ๆสำนักข่าวเนี่ยมาดูนะ นักพัฒนา Luna เนี่ยก็พูดถึงไอ้ app Chain หรือ AI app Chain เนี่ยนะซึ่งเขาก็กล่าวถึงขนาด อันนี้เขากล่าวเลยนะเขากล่าวว่ามีโอกาสที่จะไปถึง1 10เซน ไอ้10 เซนต์นี่เกิน1 บาทนะ ก็ว่ากันไปนะเขาบอกว่าข่าวสิ่งนี้เป็นที่ประหลาดใจให้หลายๆคนนะเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะมีการใช้แอปพลิเคชันขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์นะเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกนะสิ่งที่เกิดขึ้นนี้หลังจากเอ็ดเวิร์ดคิมผู้พัฒนาสำคัญได้แชร์ภาพเอกสาร white paper แล้วก็พูดว่าไปนะซึ่งการเข้าถึงตรงนี้เนี่ยการเข้าถึงนะ อย่างไรก็ตามนะการเข้าถึง testnet นั้นไม่ได้ฟรีสำหรับทุกคนนะผู้ใช้จะต้องส่งโทเค็นนะก็คือ Luna C จริงๆเนี่ยเข้าไปในที่อยู่ที่ burn นะฮะจากนั้นเนี่ยจะส่ง ธุรกรรมอะไรพวกนี้ออกมาให้เพื่อได้รับสิทธิ์การเข้าถึง ก็หมายความว่าต้องเอา Luna C เนี่ยเข้าไป test จริงๆนะฮะซึ่งอันนี้เองเนี่ยพอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาต่อยอดเพื่อเอามา support กับ Luna C นะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยนะฮะต้องการที่จะเข้าไป testnet โดยเฉพาะ ผู้ตรวจสอบ node ผู้ตรวจสอบของเรานี่ก็เริ่มเสนอตัวเข้าไปนะผมก็มองว่า มันจะต้องมีการเข้าไปเยอะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ดูไป อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญตอนนี้เลยเนี่ยก็คือ Bitcoin เนี่ยนะ คุณท็อปนะก็บอกว่า Bitcoin เนี่ยมันจะ halving เนี่ยครั้งถัดไปนี่ 28 เมษายนนะก่อนดาวพฤหัสย้ายพอดีตอนนี้เหรียญเปเป้เนี่ยมันกำลังบูมบามนะเป็นเรื่องปกติ นะผมก็เห็น คุณลองไปสังเกตดูสิตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเหรียญเกิดใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อให้เรา วิ่งตามอ่ะนะฮะวิ่งตามฉะนั้นแล้วเนี่ย ดีที่สุดในจุดที่ยืนนะดีที่สุดในจุดที่ยืนพิจารณาจากอะไร โอเคถ้าเกิดเราอยากจะเสี่ยงโชคเราก็วิ่งตามเขาได้แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าเราอาจจะเข้าไปเป็นดอยให้เขานะเป็นดอยให้เขาอ่ะเขาอยู่ที่ตีนดอยไงเขาได้รับ airdrop นะไอ้พวกที่อยู่ดอยสูงก็โดนทุบราคามาแล้วก็ติดดอยขายขาดทุนฉะนั้นเนี่ยจะเข้าเหรียญอะไรก็ช่างเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นโปรเจกต์ดีๆเนี่ยควรรอให้มัน นิ่งเสียก่อนนะนิ่งจนมัน sideway แบบเรียบๆอ่ะแล้วคุณค่อยเข้า สังเกตเหรียญต่างๆสิไม่ว่าเหรียญอะไรที่เกิดใหม่ๆมันจะพุ่งช่วงแรกหลังๆมามันจะลงมานิ่งไอ้ตรงนั้นแหละถ้าเกิดคุณจะเก็บก็ไปเก็บตรงนั้นนะมันจะนิ่งลากยาวเลยนะพอนิ่งลากยาวคุณค่อยไปเก็บเพราะว่า เหตุที่นิ่งลากยาวเพราะอะไรรู้ป่ะคนรายย่อยจะทยอยขายไปเรื่อยๆเพื่อจะไปหาเหมือนตั๊กแตนน่ะที่กระโดดไปเรื่อยๆนะเพื่อไปกินพืชไร่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังหน่อยนะผมก็ไม่ได้ห้ามหรอกบริหารความเสี่ยงดีๆ ไอ้ประเด็นปัญหาเนี่ยเราต้องพิจารณาด้วยว่าอันนั้นเป็นส่วนเสี่ยงโชคนะอันนี้เป็นการลงทุนระยะยาวนะอันนี้เป็นการ ซื้อหุ้น IPO อ่ะนะฮะก็คือเราลงทุนในส่วนที่เรา มันดูมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีอย่างก็ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย ว่าลูน่าเนี่ยนะฮะมันมีแนวโน้มที่มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดี คือถ้าเหรียญมันตายอ่ะมันจะนิ่งกิ๊บเลยไม่มีการพัฒนาต่อยอดอะไรทั้งสิ้น นั่นน่ะคือเหรียญตายจริงๆนะแต่หลังจากที่มันตายมาเนี่ย นะฮะมันก็มีการอะไรอ่ะชุมชนช่วยกันเผานะชุมชนช่วยกันพัฒนาช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูช่วยกันทำ จ้างคนมาทำความสะอาดนะ หาวิธีที่จะแก้ไขนะต่างๆให้มันกลับมาดีขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่มันการันตีว่ามันก็ไม่ตายนะมันยังต่อไปได้นะมันยังเป็นต่อไปได้ฉะนั้นมันก็จะครบรอบปีนะ วันที่13นี้ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมพูดให้ฟังนะอันนี้ก็เป็นข่าวของ Luna Sea ที่ไวๆนี้เขาคาดการณ์ว่าราคาจะไปถึงที่ประมาณนี้มันจะกี่บาทเนาะ อีกอันนึงก็ลูกศิษย์หลายคนก็ค่อนข้างที่จะไลน์นะเข้ามาถามผมว่าเนี่ยเหรียญที่ผมสร้างเนี่ยคือเหรียญที่ผมสร้างเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนที่แจกให้กับคนในห้องนะก็คือบรรดาคนที่ไปสถิตอยู่ในห้องต่างๆเนี่ย ก็จะมีห้องคริปโตสายกาวเนี่ยนะฮะคริปโตสายกาวเนี่ยตั้งแต่ห้อง1ถึงห้อง6เนี่ยนะมันก็มีที่ว่างเยอะนะคุณก็หาเพื่อนคุณนะดึงเข้าไปแล้วกัน อีกอันนึงก็จะเป็นห้องที่อยู่กันแต่ดั้งแต่เดิมก็คือห้อง สำนักอาจารย์ต้นนะแล้วก็สำนักนี่เป็นห้องคุยธรรมะจริงๆตอนนี้เนี่ยจริงๆห้องสำนักอาจารย์ต้นมันเคยมี2ห้องนะประมาณ1,000 กว่าคนนะ แล้วก็มีคนเปลี่ยนเบอร์บ้างไลน์มันก็เลยตายนะตอนนี้ผมก็เลยเอาเปิดอีกห้องหนึ่งให้นะก็อันนี้อยู่แค่373ท่านเองเนี่ยห้องสนทนาธรรมเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ว่างนะส่วนห้องนี้ไม่ได้นะอันนี้เป็นห้อง original ผมนะซึ่งเป็นบรรดาบุคคลสำคัญนะมีอยู่แค่45คนเท่านั้น ส่วนอันนี้เป็นห้องคริปโต สายมูห้องแรก ห้องนี้เนี่ยต้องให้อภิสิทธิ์เขาหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมเป็นคนก่อตั้งมาตอนแรกมีอยู่30คนเอง นะฮะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือใน Open Chat ฉะนั้นเนี่ยใครที่สถิตอยู่ในห้องบรรดาพวกนี้เนี่ยก็จะได้เหรียญตามสัดส่วน แต่คนที่ติดตามอยู่ใน YouTube เนี่ยนะฮะก็จะได้รับแจกแต่จะเป็นรุ่น2นะฮะวิธีการแจกเนี่ยเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนจริงๆอ่ะผมตั้งใจจะให้ลูน่าถึง1บาทแล้วผมจะแจกเป็นที่ระลึกนะแต่ในเมื่อ ไอ้ลูน่าไอ้ตัว เหรียญอาจารย์ต้นรุ่นหนึ่งเนี่ยจะแจกแล้วก็เลยมีคนแบบน้อยใจไงไลน์มาบอกโอ้น้อยใจจังเลยติดตามอาจารย์ไม่อยู่ในห้องนะฟังคลิปอาจารย์ทุกวันเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยขอเหรียญบ้างมีผมมีให้ ลูน่าถึง1บาทเมื่อไหร่ผมจะแจกให้นะ ไปตอนนี้ขอหาตังเป็นค่าแก๊สก่อนนะ มันไม่ได้แจกง่ายๆนะมันต้องเสียค่าแก๊สนะในการโอนเหรียญให้ฟรีๆอ่ะ นี่บางคนเนี่ยเข้าไป swap เหรียญเนี่ยก็ swap กันเมามันมากนะบางคน swap ไปเนี่ย 3 trillion เลย ประทานโทษท่านจะเอาไปทำอะไรครับนั่นน่ะ นะคือท่านเอาไปนั้นมันไม่ได้เป็นประโยชน์โพดผลอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหรียญที่จะเอาไปทำอะไรได้มันเป็นเหรียญที่ระลึกนะ ฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องไปหวังขายให้คนอื่นท่านสวอปกลับมาเลยนะแล้วก็เดี๋ยว ผมแจกให้ทุกคนสมมุติคุณได้เป็นคนละ100เหรียญมันก็เหมือนของที่ผมตั้งใจให้คุณนะคุณได้รับจากมือนะไม่ได้ เหรียญพวกนี้ไม่ได้ปลุกเสกอะไรฮะไม่ต้องถามว่าอาจารย์ไปปลุกเสกวันไหนมันจะไปปลุกเสกอะไรได้นะแต่ผมสร้างตามฤกษ์ผานาทีนะซึ่งห้อง5เขาก็เอาดวงเหรียญไปดูแล้วนั่นนะเขาก็รู้นะผมไม่ต้องอธิบายมากหรอกว่าดวงมันเป็นยังไงเพราะผมหนึ่งนะ เหรียญเนี้ยสร้างตาม ข้อที่1คือสร้างวันเดียวกันกับลูน่าคือวันที่23เมษายนแต่คนละปีนะ2ลัคนาเมษ ไอเหรียญรุ่น1เนี่ยลัคนาเมษไอเหรียญรุ่น2เนี่ยนะฮะเป็นลัคนากรกฎนะฉะนั้นเนี่ยรุ่น1กับรุ่น2เนี่ยจะสัมพันธ์กับลูน่าหมดอุปทานของรุ่น1เนี่ยมี 6.9 ล้านละ6 ล้าน 6.9 ล้านเหรียญแค่นั้น แต่รุ่น2เนี่ยจะมี 6.9 ล้านล้าน6.9 ล้านล้านก็คือ ล้าน2ตัวนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้รุ่น2เนี่ยจะเยอะหน่อยแต่ผมว่ากันไว้ให้แล้วเอาไว้แจกฟรีนะเอาไว้แจกฟรีๆก็เอาไปคนละ100เหรียญก็พอนะจะเอาไปทำอะไรเยอะนะมันคงไม่มีคุณค่าอะไรในอนาคตหรอกเป็นที่ระลึกว่าเคยร่วมหัวจมท้ายกันมานะเคยอยู่กันมา ทนฟังกันมานะไม่ว่าใครจะว่ายังไงเราก็ทนถือกันจนถึงตลอดรอดฝั่งนะมันถึงจุดนั้นนะมันจะเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง เราก็มานั่งบ้าจี้ฟังกันอยู่ได้เนาะ แล้วก็วันนั้นมันมาถึงเนี่ยคุณจะคิดยังไงนะมันอยู่ที่ความอดทนตรงนี้แหละบางคนก็ถอดใจสละเรือกระโดดเรือหนีไปแล้วนะบางคนก็ ทนอยู่ได้ไอ้คนทนอยู่ได้เนี่ยอย่างที่บอกมีปัจจัยอยู่3ปัจจัยด้วยกันคือเขาไม่ได้คาดหวังว่าเหรียญนี้เนี่ยจะไปปลดหนี้ปลดสินที่มันเร่งเร้านะถ้ามันเป็นหนี้เร่งเร้าอ่ะคุณจะอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวคุณก็สละเรือแต่ถ้าเกิดคุณ บริหารหนี้คุณแล้วไอ้เงินตัวนี้คุณกะว่าคุณจะเก็บไว้นะฮะเหมือนเสี่ยงโชคนะซื้อเหมือนหวยอ่ะหวยซื้อไม่ถูกใช่ไหมก็มาซื้อ ไอ้เหรียญพวกนี้เก็บไว้นะอย่างน้อยมูลค่ามันก็ยังอยู่บางคนเนี่ยเก็บตลอดปีนะ หลายคนบอกว่าเนี่ยไล่เก็บชิบะตลอดปีไม่คิดว่าจะมีเงินเป็นเงินก้อนนะเป็นเงินก้อนสิ้นปีที่เยอะมากอันเนี้ยคือเขาเปลี่ยนเงินจากที่มันต้องเสียไปในทุกๆงวดเนี่ยเอามาอยู่ในสินทรัพย์พวกนี้อย่างน้อยเนี่ยมูลค่ามันจะน้อยแต่เหรียญมันก็ยังอยู่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันจะกลับมาแล้วมูลค่ามันจะทวีคูณ นะมันจะยิ่งกว่าถูกวันที่1อีกนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ลองดูผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน ไอ้เลิกเล่นลอตเตอรี่เลิกเล่นหวยนี่มาเก็บเหรียญพวกนี้มันก็ดีเหมือนกันนะผมก็มีเงินเก็บอยู่เหมือนกันนะเมื่อก่อนนี้จะหมดไปโดยที่แบบก็ไม่เคยนับนะแต่พอลองมานับทั้งปีนี่โอ้โหนี่เราเสียเงิน ให้กับสิ่งพวกนี้เยอะขนาดนี้เลยเหรอฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลิกนะปฏิวัติความคิด adapt ความคิดสมัยอันนี้อย่างที่บอกนะผมแจกเป็นที่ระลึก นะผมต้องมีทุนเป็นค่าแก๊สให้ท่านก่อนนะผมถึงจะโอนให้ส่วนท่านไหนต้องการ swap ก็อยากจะ swap แต่ว่าอย่าไปเก็งกำไรกันเลยมันเป็นเหรียญที่ผมสร้างไว้เพื่อเป็นที่ระลึกนะอย่าไม่ได้สร้างหวังเพื่อจะเป็น อะไรถ้าเกิดในอนาคตมันจะมีมูลค่าทางจิตใจมันคือมูลค่ามันอยู่ที่จิตใจมันไม่ได้อยู่ที่ ราคาของเหรียญนะอีกอันนึงก็เป็นข้อความสำคัญนะฮะวันนี้ นี่ไงนะ Aura Stake เนี่ยเขาก็บอกว่าชื่นชอบนะแล้วเขาบอกว่าจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องตรงนี้นะก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคืออะไรฮะเพราะว่าโมดูลบัญชีของไอ้ตัวนี้เองเนี่ยนะเมื่อทดสอบ testnet เนี่ยมันจะ มีการประสานงานกับกลุ่ม กับทีมนะกับทีมที่ทำงานก็ Layer 1 Q2 นี่แหละ นะฮะแล้วก็จะมีการ test เนี่ยโดยใช้ Luna C ในการเผาจริงซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาบอกว่าละการจะได้รับโทเค็นนั้นคุณต้องส่งนะ testnet เนี่ยคุณต้องส่ง Luna C จริงๆไปยัง การ burn แล้วคุณก็จะได้ hash ในการเข้านะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ในการช่วยนะอีกอันนึงก็ดูไบเนี่ยมอบใบอนุญาตให้กับการซื้อพวกคริปโตต่างๆในประเทศนะอันนี้ก็ถือว่าอีกอันนึงอันนี้เป็นการนับถอยหลัง วันนี้ก็มีข่าวใหญ่อยู่พอสมควรนะตอนนี้เอกชนนี่นะ เนี่ยเขาบอกว่ารัฐ ธนาคารสาธารณรัฐแห่งแรกถูกยึดและขายให้ JP Morgan นะ ในความล้มเหลวการบริหารงานจริงๆอาจจะไม่ได้ล้มเหลวก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องความตั้งใจก็ได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นธนาคารรัฐแห่งแรกเขาว่างั้นแล้วก็ใหญ่ระดับ2ของโลกเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรที่จะทำให้อย่างที่บอกไงว่าเม็ดเงินต่างๆคนจะหนีเข้าไปหลบอยู่ในทอง นะจะอยู่ในบิตคอยฉะนั้นบิตคอยที่มันขึ้นเนี่ยตอนนี้มันขึ้นเพราะคนหนีตายจากไอ้ระบบธนาคารล่มนี่แหละ นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่มากเลยการซื้อกิจการของธนาคาร JP Morgan นะซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาอยู่แล้วนะมีขนาดใหญ่ขึ้นและอะไรเนี่ยเป็นระดับ2มั้ง วันนี้คุณ CZ นะ ก็ได้พูดถึงชิบะใน AMA นะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการแจกนะตอนนี้ห้องมันยังว่างอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอยากจะเข้าเนี่ยก็ ไปถามเพื่อนนะฮะว่าใคร มีลิงก์เข้าบ้างนะ ไม่ต้องถามมาที่ผมผมไม่มีเวลาตอบนะ อีกอันนึงก็อย่างที่บอกนะ ผมก็สร้าง V2 นะเอาไว้แจกให้สำหรับทุกท่านนะที่ติดตาม YouTube ด้วยเช่นกัน แต่ก็จะให้เนี่ยจริงๆก็อยากจะให้ตอนลูน่าถึง 1 บาทแล้ว เพราะว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะทำคลิปนะแล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายที่คุณจะได้ฟังผมอะผมก็จะเลิกทำคลิปแล้วนะเหนื่อย ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ จะแจกให้เป็นที่ระลึกนะไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วนะผมหาวิธีแจกก่อน ตอนนั้นผมก็ถ้าลูน่าถึง 1 บาท ผมคงมีตัง ค่าแก๊สโอนให้ท่านนะ <laughs> หรือไปหาบริษัทเนี่ยทำหน้าที่โอนให้ช่วยโอนให้หน่อยเว้ยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไว้ว่ากันในอนาคตเนาะแต่จะแจกให้เป็นที่ระลึกก็สร้างตามฤกษ์อะนะก็เหมือนเอาง่ายๆอ่ะเหรียญมันเกิดโดยมีการสถาปนาวันเกิดให้นะก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกนะสายมูที่ร่วมกันมูมาด้วยกัน ไม่ต้องห่วงท่านจะได้แน่นอนตามสัดส่วนที่ผมจะแจกก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อย ส่วนใคร swap ไป3 trillion ก็กรุณา swap คืนมาเถอะนะท่านจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะฮะ มันคงไม่มีการเก็งกำไรหรอกท่านเอาไปมันก็จะค้างตึงอยู่งั้นนะ3 trillion นะหรือไม่งั้นก็โยนเผาไปเลยก็ได้นะ มันจะได้น้อยลง ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ว่ากันไปสำหรับตัว โทเค็นอาจารย์ต้นนะ อาจารย์โทนี่นะอาจารย์โทนี่คนละคนกับโทนี่นะ คนละคนกับโทนี่คนนี้นะคนละคนกันนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากไว้สำหรับคลิปวันนี้